สวัสดีค่ะ หมอกัญญมล อายุรแพทย์โรคไตนะคะ โรคไตระยะที่สาม แย่หรือเปล่า นี่ก็เป็นคำถามที่เจอบ่อยๆเลยนะคะ ว่าเอ๊ะโรคไตระยะที่สาม แย่ไหม หมอก็คิดว่าในความกังวลของคนไข้ที่ถามคำถามเนี่ย ก็จะมีคำถามต่างๆ รวมอยู่ในเนี้ยหลายข้อนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กัน ไตเรื้อรังระยะที่สามนะคะ พูดง่ายๆก็คือเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตก็คือประมาณสัก สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ใน พอคนไข้รู้ว่าตัวเองมีค่าไตเสื่อมระยะเนี้ย ก็จะมีคำถามหลายอย่างตามมา อย่างเช่นว่า ใกล้ที่จะต้องฟอกเลือดหรือยัง โดยทั่วไปของคนไข้ไตระยะเนี้ยค่ะ คืออีกนานมากเลยกว่าจะต้องได้รับการฟอกเลือดอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ปี หรือบางทีก็คือนานกว่า สิบ ปีได้เลยนะคะ ดังนั้นการที่หมอจะรักษาคนไข้ไตกลุ่มนี้ค่ะ บางทีจะไม่ได้คุยเรื่องการฟอกเลือดให้ฟังเลย เพราะว่าคือมันไกลมาก การจำกัดอาหารของคนไข้ไตกลุ่มนี้ค่ะ ยังไม่ได้จำเป็นจะต้องจำกัดอาหารบางอย่าง อาหารที่ควรจะคุมก็จะเป็นอาหารเหมือนคนทั่วไป เช่นคุมเค็ม คุมเรื่องมันนะคะ บวกลบอาหารเรื่องเบาหวาน ถ้าเกิดว่าเป็นเบาหวานร่วมด้วย ส่วนกลุ่มอาหารที่ฟอสฟอรัสสูงหรือโพแทสเซียมสูงเนี่ย อันนี้จะต้องคุมแค่เฉพาะรายบุคคล โดยส่วนใหญ่แล้วอาจจะยังไม่จำเป็นในช่วงนี้ เรื่องยานะคะ พอเป็นไตเรื้อรังระยะที่สาม คนไข้ก็จะคิดไปเลยว่า เอ๊ะ จะต้องทานยาอีกตั้งหลายเม็ด น่าจะมียาอีกจำนวนมากเลยที่เขาจะต้องทานแต่ละวัน บางทียังไม่ได้มีการเพิ่มเติมจากยาทั่วไปเลย อาจจะเป็นยาทั่วไปจากโรคประจำตัวของคนไข้ เช่นยาเบาหวาน ยาความดัน ส่วนยาโรคไตเนี่ย ส่วนใหญ่ยังไม่ได้จำเป็นในคนไข้กลุ่มนี้ อันที่สามก็คือกิจกรรมบางอย่างอะค่ะ บางคนก็จะคิดไปแล้วว่า เอ๊ะ เป็นไตระยะที่สาม ตัวเองป่วยมากแล้ว จำเป็นจะต้องจำกัดกิจกรรมบางอย่าง เช่นออกกำลังกายก็จะต้องลดลง การไปไหนมาไหนก็อาจจะต้องลดลงอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยไม่เป็นความจริงนะคะ ในคนไข้ไตระยะเนี้ยค่ะ สามารถที่จะทำกิจกรรมได้เหมือนคนทั่วไปนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดถามหมอในความคิดว่าคนไข้ไตระยะที่สามแย่หรือเปล่า หมอก็คิดว่าไม่แย่นะคะ เนื่องจากว่าคนไข้อะค่ะ ก็ยังสามารถทำกิจกรรมหลายๆอย่าง ยังสามารถทานอาหารหลายๆอย่างได้เหมือนคนทั่วไป แล้วก็อีกนานมากๆกว่าที่จะต้องมาคุยกันเรื่องฟอกไต อย่างไรก็ตามอะค่ะ ในการดูแลคนไข้กลุ่มนี้ ส่วนสิ่งที่หมอคิดว่าจำเป็นที่สุดก็คือการให้ความรู้เพื่อการดูแลตัวเองเพื่อชะลอการเสื่อมของไต มีบางเคสนะคะ ที่ค่าการทำงานของไตอะค่ะ นิ่งๆมานานมากเลย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งหมอก็มาเช็คค่าการทำงานของไต ปรากฏว่า เอ๊ะ ทำไมการทำงานของไตแย่ลง พอถามในรายละเอียดอะค่ะ ก็จะเจอ การที่คนไข้ค่ะไปหาสมุนไพรหายาบำรุงอาหารเสริมเพิ่มเติม ซึ่งบางตัวค่ะก็จะมีผลกระทบต่อการทำงานของไต คนไข้กลุ่มนี้ค่ะ บางคนพอหยุดพวกวิตามินอาหารเสริมที่หมอเล่าให้ฟังอะค่ะ ค่าการทำงานของไตก็สามารถที่จะกลับมาคงที่ได้เท่าเดิม แต่บางคนพอกระตุ้นค่าไตเสื่อมลงไปมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ไม่สามารถที่จะดีได้เท่าเดิม และบางคนแย่มากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นอันเนี้ยมีอันเนี้ยเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องระวังว่า ค่าไตของเขาอะค่ะ นิ่งๆ โดยที่แค่รู้วิธีการชะลอการเสื่อมของไตในกลุ่มนี้ก็คือคุมแค่อาหารเค็ม คุมอาหารมัน คุมโรคประจำตัวของตัวเอง เช่น เป็นความดันก็คุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม เป็นเบาหวานก็คุมเบาหวานให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หลีกเลี่ยงการทานยาต่างๆที่ไม่จำเป็น อีกอันนึงที่หมอเจอบ่อยมากๆเลยค่ะ ก็คือพอรู้ว่าเป็นไตเรื้อรังไม่ว่าจะระยะที่เท่าไหร่ก็ตามนะคะ คนไข้กับญาติค่ะ ก็จะมีความกังวลค่อนข้างจะเยอะมาก คิดว่าเออเป็นไตระยะสามใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวมันก็สี่แล้วนะ แล้วเดี๋ยวมันก็ห้าแล้ว แล้วก็ฟอกไตแล้ว ดังนั้นก็จะคิดว่าเลขสามและสี่และห้าเนี่ยค่ะ มันใกล้กันมากเลย แต่ที่จริง ไตอะค่ะ การทำงานของไตแค่ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงพอในการที่จะดำรงชีวิตประจำวันได้อีกนานมากๆนะคะ คนไข้ควรจะมีความรู้ว่าตัวเองเป็นโรคไตระยะนี้นะคะ สิ่งที่ควรจะทำนั่นคือการดูแลตัวเอง แล้วก็ตัดความกังวล ไปนะคะ เวลาเราไปรักษากับคุณหมอค่ะ หมอจะมีการเจาะเลือด แล้วก็ดูการตรวจร่างกายคนไข้เป็นรายบุคคลอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นการที่เราจะเลือกทานอาหารแบบไหน การปฏิบัติตัวที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดเป็นเช่นไร นั่นก็คือควรจะปรึกษาแพทย์เป็นรายบุคคล ความคิดของหมอค่ะ ก็คิดว่าคนไข้ไตระยะสามอะค่ะ ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้แย่นะคะ ก็เพียงแต่เรียนรู้วิธีการที่จะดูแลตัวเองเพื่อชะลอการเสื่อมของไตให้ได้นานที่สุด อันนี้ก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ และวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ท่านใดที่มีคำถามสงสัยเพิ่มเติมสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ